หลังจากที่ผมได้ทำคลิปเล่น Grow a Garden ไปได้คลิปแรกนะครับ ดูเหมือนว่ากระแสค่อนข้างที่จะแรงพอสมควรเลย ผมก็เลยจะมาทำคลิปที่สองนะครับ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมจะมา AFK ใน map Grow a Garden แล้วก็จะเก็บสวนผลไม้อะไรด้วยนิดๆหน่อยๆแล้วก็จะมา ตามล่าหาผลไม้ระดับ Plus Mythic นะครับ ดูว่ามันจะมีขายหรือเปล่า โอเค จะเป็นยังไงไปดูกันครับ เปิดคลิปมาเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่าต้นไม้ที่เราปลูกกันไปไว้เมื่อประมาณคลิปที่แล้วนะครับ มันได้โตจนต้นใหญ่โตเต็มที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมผมก็ไม่รอช้าครับผมจัดการไปเก็บผลไม้ที่มันเจริญเติบโตตามต้นแล้วก็เอาไปขาย หลังจากนั้นผมก็ได้ไปเช็คสินค้าที่มันอยู่ในตลาดว่ามันมีอะไรขายบ้าง ซึ่งแม่งก็ไม่มีเหี้ยอะไรขายเหมือนเดิม หลังจากนั้นผมก็ได้มาดูตรงอีเวนต์นะครับ เพราะผมเพิ่งสังเกตเห็นว่ามันมีอะไรบางอย่างเปลี่ยนแปลง แล้วแม่งก็เปลี่ยนจริงๆ เพราะว่ามันมีของเข้ามาขายฮะ แล้วก็มีของอะไรไม่รู้เยอะแยะมากมายว่าจะเป็นที่ประดับสวนเมล็ดพันธุ์ แล้วก็ฝักบัวที่ผมเพิ่งได้มาวาน แต่ตอนนี้ผมยังไม่มีเงินซื้อก็เลยปล่อยวางไปก่อนแล้วไปทำสวนผมต่อ แล้วผมก็เพิ่งมาเห็นว่ามันมีไข่ระดับอะไรไม่รู้มาขาย ซึ่งแม่งเป็นไข่ที่ผมคิดว่าแม่งน่าจะหายากชิบหาย แต่ตอนนั้นผมไม่มีตังค์ไง ผมก็เลยไม่รู้จะทำยังไงครับ ผมก็เลยจัดการไปเก็บเมล็ดพันธุ์ในสวนผมเพื่อหวังว่ามันจะเอาไปขายแล้วได้ราคาพอจะมาซื้อไข่นี่ แต่ปรากฏว่าแม่งได้แค่ สองสามแสน ก็เลยช่างหัวแม่งและปล่อยวางแม่ง ระหว่างนั้นเองผมก็ได้ไปเจอเข้ากับปูตัวหนึ่งซึ่งแม่งโผล่มาตรงนอกสวนมันได้ไงก็ไม่รู้ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันคือตัวอะไรไง เอาเป็นว่าถ้าเกิดใครรู้ช่วยคอมเมนต์บอกที่ด้านล่างใต้คลิปนะครับว่ามันคือตัวอะไรแล้วทำไมมันถึงมาโผล่ตรง กลางล็อบบี้แบบนี้ หลังจากนั้นผมก็ได้เข้าสู่ขบวนการ AFK ก็ผมก็นั่ง AFK หาผลไม้อะไรไปแล้วก็ไปหานั่งหาดูคลิปดูใน YouTube ข้ามเวลาเอา ระหว่างนั้นเองนะครับมันก็ได้มีคนเอาผลไม้มาให้กับผม ซึ่งผมก็กดรับมาแล้วก็เอาไปขายนะครับ ปรากฏว่าได้หกแสนกว่าๆหลังจากนั้นก็ AFK ต่อสิครับ รออะไร หลังจากนั้นนะฮะพอ AFK ได้สักพักมันก็มีต้นไม้ระดับ mythic มาขายแล้วก็อีเวนต์มานะครับผมก็เลยจัดการรีบกดซื้อผลไม้มาแล้วก็วิ่งไปดูอีเวนต์ทันที ซึ่งอีเวนต์ก็ยังเหมือนเดิมครับผมเก็บผลไม้ไปใส่ตะกร้าแล้วผมก็จัดการกลับมาโกยผลไม้แล้วก็ใส่ตะกร้าแล้วก็ทำแบบนี้วนไปเรื่อยๆ จนอีเวนต์หมดนะฮะผมก็ได้ของรางวัลเป็นอ่าซองเมล็ดพันธุ์มาสองเมล็ดซึ่งผมก็ได้จัดการลองกดสุ่มไปดูปรากฏว่าเกลือก็เลยช่างหัวแม่งแล้วก็เอาเมล็ดที่สุ่มได้ไปปลูกในสวน หลังจากนั้นนะฮะมันก็ได้มีเมล็ดระดับ mythic มาขายอีกแล้วครับ ก็รอช้าอะไรล่ะครับ กดซื้อทันที แล้วก็ AFK ต่อ อ้อลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่งเลยคือก่อนหน้านี้ผมลองไปซื้อไข่ระดับ common egg มาเปิดสักไข่หนึ่งอย่างน้อยมีสัตว์กากๆคอยช่วยไอ้เจ้านกฮูกสักตัวหนึ่งหน่อยก็คงจะดี แล้วทีนี้มันก็ถึงเวลาที่ผมจะสามารถเปิดไข่ได้สักทีผมก็เลยจัดการลองกดเปิดไปดูปรากฏว่าได้กระต่าย หลังจากนั้นก็ไม่รู้จะทำอะไรแล้วฮะก็เลย AFK ยาวเลย แล้วก็ผลของการ AFK ยาวก็มาถึงฮะ ต้นสับปะรดขายก็ซื้อมาเลยอ๋อมีต้นกล้วยด้วยลืมบอกซื้อแถมมา แล้วก็เอามาปลูก แล้วก็ AFK ต่อ ชีวิตนี้แม่งไม่ได้ทำเหี้ยอะไรแล้วนอกจาก AFK แล้วทีนี้ฮะมันก็ได้มีผลไม้มาขายอีกแล้ว ซึ่งผมกะว่าพอซื้อผลไม้อันนี้เสร็จแล้วก็จะจบคลิปแล้ว โอเคนะฮะ ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดอะไรไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ